กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้โอวาทครับ
ท่าน พระครู โสภิตปัญญากร ท่าน เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวง ท่านพระเถรานุเถระ ก็เจริญพร ท่านกรรมการ วัดตะพงใน ที่มา ประชุม กันในสถานที่ตรงนี้ศาลาแห่งนี้ ด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ วัดตะพงใน ได้ พิจารณาสรรหา เจ้าวาด รูปใหม่ เพื่อ ทดแทนเจ้าวาดรูป เก่าที่ ได้มรณภาพไป ซึ่งดำเนินการโดยท่านรักษาการ เจ้าวาดวัดตะพงใน ท่านเจ้าคณะตำบล ท่านเจ้าคณะอำเภอ พร้อมทั้ง ภิกษุสงฆ์ ในวัดตะพงในได้ พิจารณา ถึงคุณสมบัติผู้ที่ดำรงตำแหน่ง เจ้าวาดวัดตะพงในเป็นท่านพระครูศรี สิทธิการโกศล ซึ่งพระรูปนี้ก็ จริงๆแล้วก็ ไม่อยากจะ ให้ออกจากพื้นที่คือวัด เนินพระ เป็นท่านดำรงตำแหน่ง เป็นผู้ช่วย เจ้าวาดวัดเนินพระ และก็สนองงาน เจ้าวาดวัดเนินพระมา ด้วยความเรียบร้อย ด้วยดีเสมอมา แต่ ก็ได้ อาศัยที่ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดตะพงใน ท่านเจ้าคณะตำบลตะพง และท่าน เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง ได้เลือกเป็นและพิจารณาตามลำดับและก็ ขอไปยังท่านเจ้าวาดวัดเนินพระ ซึ่งก็พิจารณาแล้วว่า เป็นโอกาสและเป็นเหมาะ เพราะว่า วัดตะพงในต้องมีผู้บริหาร คือว่า วัดจะว่างจากเจ้าอาวาส ไม่ได้ วัดต้องมีภิกษุจำพรรษา ไม่เรียกว่าครบองค์สงฆ์ แต่ถ้าเผื่อว่าวัด ไม่มีภิกษุจำพรรษา2 ปี วัดก็จะต้องถูกยุบไปโดยปริยายไม่มีข้อกังขา โดยเจ้าคณะจังหวัดกับผู้ว่า งานพวกเราพวกท่านทั้งหลาย พึงทราบไว้ด้วยว่า วัดที่ล้างๆไปแล้ว รุ่นเราก็ไม่ทราบหรอกว่าเขายุบด้วยสาเหตุอะไรเขารวมกันด้วยสาเหตุอะไร ตามกฎกระทรวง ฉบับที่หนึ่งว่าโดยการ ตั้งวัดว่าโดยการสร้างวัดตั้งวัด ยุบวัดรวมวัด ล้วนแล้วแต่มีสาเหตุ วัดตะพงในอาจจะตั้งโดยสาเหตุ ว่ามีชุมชนหนาแน่น และห่างจากวัดอื่นๆไม่น้อย กว่า2 กิโลในการเดินทาง เข้าไปทำบุญ ของศรัทธาสาธุชน นี่สาเหตุของการตั้งวัด แต่การที่จะตั้งวัดได้ก็ต่อเมื่อภิกษุประจำพรรษาในวัดนั้นเดิมทีเดียว5 รูป พอหลังมาแก้ไขเพิ่มเติมว่าต้องไม่น้อยกว่า5 รูปหมายความว่า5 รูปขึ้นไปตั้งแต่6 รูป เป็นจึงตั้งวัดอยู่ได้ ได้สอบถามมาทางรักษาการแทนเจ้าวาดว่าเวลานี้วัดตะพงในมีพระอยู่กี่รูป ก็บอกว่า3 รูป4 รูปอ่ะก็ยังพอ ก็ต้องหาผู้บริหาร เมื่อคืนจากกลับจากเมื่อวานนี้กลับจากงานพระราชทานเพลิงศพวัดเขาเยซูแม้ก็ต้องไปอ่านระเบียบว่าโดยการบริหารราชการแผ่นดิน ว่าเขาบริหารกันอย่างไร เพื่อ จะมาขยายผลว่า ในการบริหารราชการแผ่นดินที่เขาออกระเบียบมาเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ยังใช้ดีอยู่หรือ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ท่านทั้งหลายเจ้า อาวาส ผมต้องค้นคว้า หา ระเบียบเหล่านี้เอาไว้เพื่อเตรียมรองรับ ว่า เมื่อเช้าได้อบรม เจ้าอาวาสจำนวน 11 รูปในปีพุทธศักราช 2563 ว่าวัด เป็นนิติบุคคล ประเทศชาติเราก็เป็นนิติบุคคลมีผู้บริหาร กิจการในประเทศนั้นๆในทางจังหวัดนั้นๆในท้องที่นั้นๆในอำเภอนั้นๆในตำบลนั้นๆ จะเป็นในรูปใดก็ตามเรายังต้องใช้อยู่ 3-4 แผน 3-4 ฉบับ พวกเราพวกท่านทั้งหลาย ไม่ต้องทราบ กันด้วยความจริงใจว่าวัด เป็นนิติบุคคล โดยมีเจ้าอาวาสเป็นผู้บริหารกิจการทั่วไปภายในวัด และก็ให้อำนาจ ให้หน้าที่ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่า เขามอบตราตั้ง นั่นหมายความว่ามอบหน้าที่และอำนาจ ดังที่ปรากฏ ที่อยู่ในตราตั้ง แล้วก็ประทับตราโดย ผู้ปกครองชั้นสูงสุดในจังหวัดนั้นๆ ก็ไม่ใช่จะจบอยู่แค่นั้น ในมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มหาโกศลอ่านแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2535 ยังตราเอาไว้เลยว่า เจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้บังคับบัญชาสูงสุดณวันนี้ณวันที่นี่ก็แต่งตั้งวันที่ 23 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นั่นหมายความว่าท่านพระครูศรี สิทธิการโกศลเนี่ย เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 แต่ก็หลาย ท่านเจ้าวาดจะต้องไปพิจารณาไวยาวัจกร ให้มาเป็นผู้แทนของเจ้าอาวาส แห่งวัดนั้นๆโดยขออนุมัติเจ้าคณะอำเภอ ต้องหา เขาตราไว้ในมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2เนี่ย เพราะว่า พระภิกษุผู้ได้รับการแต่งตั้งและไวยาวัจกร เป็นเจ้า พนักงานท่านพระครูศรีสิทธิการโกศลนี่ ไม่ใช่เป็นเจ้าอย่างเดียวนะเป็นสองเจ้าเจ้าที่หนึ่งคือเจ้าวาด เจ้าที่สองคือเจ้าพนักงาน ภาษาธุชนทั้งหลาย จำอาตมาภาพผู้พูดไว้บ้าง เพื่อจะเป็นสักขีพยาน ประชาชนธรรมดาพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นเจ้าพนักงานอาจจะผิดนิดหน่อยแต่เจ้าพนักงานบวกสองเข้าไป หมายความว่า ญาติโยมอาจจะศาลโดนศาลตัดสินเปลี่ยนจำคุกเพียง1 ปีแต่เจ้าพนักงาน2 ปีเป็นต้น ขอให้เราเข้าใจวัดและเข้าใจผู้บริหาร และก็คุณสมบัติ ของผู้บริหารวัด คุณสมบัติ ของผู้บริหารวัดคือเจ้าวาด จะต้องเป็นไปตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอน คุณสมบัติ อย่างท่านพระครูศรีสิทธิการโกศล เป็นไปตามข้อ 6 คือมีพรรษาพ้น5ข้อ 26 มีความรู้มีความสามารถ ความรู้ละมีแน่ แต่ความสามารถ ต้องมาขวนขวายขุดดินหาแถวๆเนี้ยแถววัด ความสามารถบางคนมีความรู้แต่ไม่มีความสามารถ บางคนมีความสามารถ บางรูป แต่ความรู้ ไม่มีเปรียบเสมือนว่ามีวิชา แต่จรณะไม่ตามมา บางท่านมีแต่จรณะ แต่วิชาไม่มีคือความรู้ไม่มี เห็นไหม งั้นคุณสมบัติตามความในข้อ 26 เนี่ย เฉียบขาด และเป็นอุปกรณ์สำคัญของผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น เจ้าอาวาส เจ้าบ้าน เจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วแต่ที่เจ้าเจ้านั้น ก็ขอเราท่านทั้งหลาย เข้าใจระบบของการบริหารวัด วัดตะพงใน ถ้าจำ ตัวเลข ไม่ผิดก็ไม่น้อยกว่า 263 ปี วัดที่มีอายุยาวอย่างเนี้ย ปล่อยให้วัดโดดเดี่ยวก็ไม่ได้ ปล่อยธรรมดาก็พอวังพอฟังได้ แต่คำว่าปล่อยปละละเลยเนี่ย ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ยุคเรานี่คงทำไม่ได้ ปล่อยปละละเลย แขวนต่อท้ายให้สุดประโยคก่อให้เกิดความเสียหาย ออกมาตาม แถวเหมือนรางรถไฟ จะทำได้อย่างไร งั้นศาสาธุชนทั้งหลาย ในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายว่า ต้องเข้าใจวัด เข้าใจผู้บริหาร และก็เข้าถึงมาร่วมกันพัฒนาวัด ให้ มีความเจริญงอกงาม ทัดเทียมให้คำว่าทัดเทียมหรือเทียบเท่า วัดอื่นๆที่ส่วนตัวก็คิดว่าถ้า เราช่วยกันปรับปรุง แก้ไข และก็พัฒนา วัดให้เทียบเท่ากับวัดอื่นๆไม่ต้องไปทัดเทียมเอามาเทียบเท่า พอแล้ว ก็อยู่ได้ วัดก็อยู่ได้ญาติโยมก็มีความสุข แล้วก็ขอท่านทั้งหลายให้เข้าใจว่า วัดที่จะก่อตั้งและรักษามาถึงยุคเรานี่ ไม่ใช่ธรรมดา เราสูญเสีย เจ้าวาดองค์แล้วแล้วเราเล่าแล้วแล้วเราเล่า ก็ต้องพัฒนากันไปกันไปกันไปค่อยๆค่อยๆขยับเขยื่อน ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยไป ดังนั้นก็ขอเจริญพรฝากโยมว่า ให้มาร่วมมือกัน มาปรึกษาหารือกัน ภายในวัดและในกิจการของวัด อนุโมทนาขอบใจขอท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญและมีความร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ตลอดปีพุทธศักราช 2564 ด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทอญ
กล่าวในนาม พระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองวัดป่าประดู่พระรามหลวงและในนาม ของพระครูศรีสิทธิการโกศลเจ้าวาดวัดตะพงในก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตา ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเจ้าวาดวัดเนินพระได้ให้ คติให้สติ ในการเมนเจเมนต์บริหารการจัดการวัดตะพงในพร้อมด้วยกิจการงานของคณะสงฆ์ ด้วยณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาอย่างสูงยิ่ง ลำดับต่อไปก็จะได้ กราบอาราธนาพระครูโสภิตปัญญากรท่านเจ้าคณะ อำเภอเมืองระยองได้ ถวายเป็นภาพรถตู้นะถวายรถตู้ให้กับ เจ้าอาวาสวัดตะพงในหรือพระครูสิทธิการโกศล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพต่อจากนั้นก็จะได้อ่าน ที่ระลึกนะ ของที่ระลึกให้กับ ญาติโยมได้ฟังสักเล็กน้อยแล้วก็จะได้กราบเจริญพรอาราธนาญาติโยมขึ้นถวายจตุปัจจัยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดและ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นลำดับสืบต่อไป
พุทธชนคนระยองต้องยินดี มาลัยงามตามระบอบมอบแด่ท่าน เป็นสื่อผ่านร่วมยินดีมีความหมาย ดุจขวัญทองของมากค่ามาเรียงราย เพื่อถวายโมทนาสาธุการ พระครูศรีสิทธิการโกศล ผู้มีผลงานเด่นมหาศาล ตรีโทเอกเรียนสำเร็จ เพชรอาจารย์ ผู้ประสานครูผู้สอนบวรพงศ์ พุทธชนคนระยองต้องยินดี พระผู้มีความสามารถสมประสงค์ เจ้าอาวาสตะพงในใฝ่จำนง มาดำรงสังฆาธิการงานด้วยดี ขอพรพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล เทพจงดลให้ท่านพบสุขศรี เลื่อนชั้นยศสรรเสริญเพิ่มทวี ภัยหลีกหนีเกษมสันทุกวันเทิน พระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงนี้เกล้าผมขอกราบอาราธนาพระครูศรีสิทธิการโกศล ได้รับมอบที่ระลึกจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเจ้าวาดวัดเนินพระพร้อมทั้ง ได้ รับ รถตู้ทะเบียนออ่างออ่าง6938จากพระเดชพระคุณพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงในการนี้ครับ
ลำดับต่อไปขอ เจริญพรเรียนเชิญ รายนาม ที่จะขึ้นถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิเวที ขอ เจริญพรเรียนเชิญคุณจินดาวงไทยประดงได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง ขอเจริญพร ผู้ใหญ่ทวินแสงกระจ่าง เจริญพรคุณวิบูลย์ กระจ่างแจ้งเจริญพรสอบต.สมชาย ปราณมัทรี เจริญพรผู้ใหญ่จรินปราบนตีปราณนตี เจริญพรคุณสมโพธิเที่ยงสุขเจริญพรคุณเสี่ยงไล้ชนประดิษฐ์ เจริญพรคุณบุญยิ่งเสียงประเสริฐเจริญพรดร.ธงชัยวงศ์กระจ่างเจริญพรคุณปรีดีเที่ยงสมุทรทั้ง10ท่านได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดระยองและพระสงฆ์ทั้ง8รูปที่ได้ ขึ้น ชยันโต บนอาสนะขอเจริญพรทุกท่านนะ เดี๋ยวเราพร้อมๆกันนะก็เก็บภาพเอาไว้ ขาดหรือเปล่า ถวายตรงสุดท้าย ต่อไปพระสงฆ์ท่านนั้นก็ได้ อนุโมทนานะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรับพรกรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะราโสยะถา มณิโชติราโส ยะ
วัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาต ญานุภาเวนะสินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายา
ทุกท่านเปล่งวาจากับราพระรัตนตรัยให้เจ้าอาวาสใหม่ได้ชื่นใจสักนิดหนึ่งว่า สาธุ ระยะทาง พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ผลงานอะไรโยมเนาะ จะช้าได้พระเร่งงามโยมอย่าเร่งมากนะว่าถั่วจะสุกเดี๋ยวงาจะไหม้โยมเนาะ ตรงนี้ก็ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองโยมอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวหลวงพ่อเจ้าวาดใหม่พระครูศรีกิจการกุศลมีของมอบให้เป็นที่ระลึกทุกท่านนะโยมเนาะ เดี๋ยวโยมก็จะได้เข้ารับมอบ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิเวทีที่ท่านเมตตาได้มาเป็นประธานมอบตราตั้งให้กับเจ้าวาดวัดตะพงใน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในคือพระครูพรหมจาริยานุวัตร อันนี้สบายใจแล้วเนาะพระครู พระครูพรหมรักษาการ เจ้าอาวาสวัดตะพงในวันนี้หมดหน้าที่ไปอีกหนึ่งเปราะนะ ก็บริหารอยู่เป็นเดือนๆนะ อนุโมทนาขอบคุณท่านด้วยนะ ขอเจริญพรใครจะมุทิตาสักการะนะเจ้าอาวาสใหม่และใครจะรับของที่ระลึกก็เจริญพรนะโยมเนาะต่อ แถวเองเนาะ ก็อนุโมทนาทุกท่านในนามของพระครูโสภิตปัญญากรพระเจ้าณอำเภอเมืองระยองก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันแสดง ความเป็นผู้ มีน้ำใจในการมาต้อนรับเจ้าอาวาสใหม่นะคือพระครูศรีสิการโกศล และก็คณะสงฆ์ ที่ได้เดินทางมาร่วมมุสกการะในครั้งนี้ด้วยขอให้ท่านเดินทางโดย ทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ญาติโยมสาธุชนทุกท่านมีภัตตาหารทานด้วยนะโยมนะอยู่ทางด้านหลังใครยังไม่ได้รับประทานภัตตาหาร หรือว่าอาหารนะโยมนะภัตตาหารใช้สำหรับพระโยมรับประทานอาหารนะโยมเนาะทางแม่ครัวของวัดตะพงในมีอาหาร สำหรับ บริการท่านด้วยนะโยมนะอย่าเพิ่งกลับนะโยมอย่าเพิ่งกลับรับเครื่องที่ระลึกแล้วของที่ระลึกแล้วก็รับประทานอาหารก่อนนะค่อยกลับนะโยมอนุโมทนาสาธุทุกท่าน
พี่ป้าน้าอาเนี่ยเพิ่งกลับนะครับ รับของที่ระลึกเป็นหลวงปู่ค่ำ รู้สึกว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ได้มรณภาพปี36นะถ้าจำไม่ผิด ที่ท่านพระมหาท่านได้บอกเอาไว้นะครับ ของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกก็เอาเป็นที่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เรากระทำความดีนะ นั่นแหละครับก็เป็นพระที่เราแขวนคอเราบูชาในความดีเราจะได้ไม่ประมาท นะครับในการสร้างบุญสร้างกุศล นะครับทานข้าวกันก่อนนะครับทางวัดได้เตรียมอาหาร หวานข้าวเอาไว้นะครับสำหรับท่านสาธุชนทั้งหลาย นะครับที่มาในวันนี้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุ พรุ่งนี้เป็นวันพระเราก็ทำบุญกันตามปกตินะตรงนี้วันพระไหม ยังเหรอ